สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากช่องยายจำลองได้พูดไว้ในคลิปวิดีโอนะครับมีข้อความดังนี้มาดูไลฟ์สดแล้วน่ะแล้วเอาคลิปที่เราพูดแรงๆน่ะ ยายไม่ชอบอยากให้เอาไปนะ เขาน่ะจะเข้าใจผิดยายจำลองพูดประมาณนี้ ไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะ ย่าน่ะไลฟ์สด ไม่ต้องมาแคปยายไปเพราะว่า คุณแคปยายน่ะคนดูคุณน่ะเป็นเจ็ดแปดหมื่นแล้วใครเป็นคนได้ต้องให้ความยุติธรรมกับยายนะยายไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วไม่ต้องแคปค่ะเขารู้ทุกหย่อมย่าแล้ว ยายพูดออกทั่วโลกน่ะ เพราะฉะนั้นนะ คนที่มาแคปช่องยาย ที่ไปแบบนั้นน่ะยายไม่อยากค่ะ เดี๋ยวจะเอายายไปเป็นประเด็นยายไม่ชอบค่ะ ยายอยากอยู่ม่อๆแม่ๆ อยากอยู่แบบนี้แหละ เรื่องคดียายไม่ยุ่งค่ะ เพราะว่ายายมาทำยูทูบเบอร์น่ะไม่ใช่มาทำคดีเข้าใจไหม ยายไม่ชอบที่จะให้คนอื่นเอามาเอาที่ยายพูดไปแล้วไปทำคลิปทำอะไรนะอันนี้น่ะยายไม่อยากให้ทำอันนี้เรื่องจริงเพราะว่ามันลำบากใจยายและครอบครัวยายเพราะยายน่ะหาเงินอยู่คนเดียว คนอยู่กับยายห้าหกเจ็ดคนยายเลี้ยงเดี่ยว ต้องเห็นใจยายด้วย เพราะฉะนั้น ยายพูดอะไรน่ะคุณเอาไปได้แต่คุณต้องนำเสนอที่ยายพูดดีๆ พูดไม่ดีไม่ต้องเอาไป มันจะเป็นประเด็นต่อทุกคนค่ะ ถ้ายังเสนอในทางที่ดีเพราะยาย ไม่ไปฟาดใครอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่มาฟาดยายขนาดเขามาฟาดยายยังคิดหนักอยู่เลยนะตอนนี้เพราะว่าช่องยายน่ะยายสร้างคอนเทนต์ที่แบบว่าบันเทิงยายจะขอบอกจุดนี้ถ้าเอายายไปทำคลิปก็ เอาไปทำในทางที่ดีตลกไปแบบนั้นน่ะยายก็ขอบอกตรงนี้ยายจะไม่ก้าวล่วงล้ำประชาธิปไตยของคนอื่นความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ย่าอาชิกกอก ได้พูดไว้ในคลิป YouTube ดังนี้ครับ บางทีเราทำความดีนะบางทีเราก็เกิดอาการท้อ เพราะว่าย่าจะประมาณแบบย่าด้อยทางการศึกษา ย่าไม่กล้าย่าไม่สู้ใคร ก็ ย่าคิดว่าย่าท้อเหมือนกัน ทำไมน่ะเราจะช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เราช่วยเหลือคนที่เขาลำบาก ก็จะท้อขนาดนี้ บางทีน่ะ ความจริงย่าก็ไม่ได้ท้ออะไรขนาดนี้ ย่าทำถูกแล้วค่ะ วันนี้น่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำไมย่าน่าเศร้า ไปบ้านป้าลอง ย่าก็เลยรู้ ป้าลองอ่านหนังสือออก เรื่องของเรื่อง ป้าลองบอกให้ ย่ามารู้ตอนที่ย่าไปบ้านป้าลอง เราก็เลยได้รู้มาเลย ปกตินะย่าก็เป็นโรคประจำตัว คือความดัน ย่าคิดว่าย่าทำความดี คนล้มอย่าข้าม ย่าก็คิดว่าย่าได้บุญได้กุศล ย่าทำถูกแล้ว แต่บางที ย่าก็กลัวอยู่นะ ย่าไม่เป็นหนังสือ ความรู้น้อย ย่ากลัวนะ ตอนที่ย่าไปโรงพัก ย่าก็ร้องไห้อยู่คนเดียว ย่าทำถูกแล้ว ตอนที่ย่าไปสอนอกกตูม ตอนที่ไปกับแม่อาชิ ตอนที่ไปกับเบนซ์ด้วยนั่นแหละ ย่านั่งร้องไห้ ย่ากลัว ย่ากลัวเขา ขู่ว่าจะทำนู่นทำนี่ ย่าก็กลัว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกฝ่าย ที่เป็นกำลังใจให้ย่า สู้ๆ รักย่า ขอบคุณนะคะ ย่ายังดูที่ไลฟ์คนเราเนาะ ย่าคิดดี ย่าเห็นเขาส่งสติกเกอร์มา ย่าก็ไม่รู้ ย่าก็พูดกับป้าลองฟังว่า ป้าลองเขาส่งไลน์มาว่าเห็นสติกเกอร์ ฝ่าเท้ามาให้ค่อยเป็นสิบ ฝ่าน่ะ มาให้ค่อย โอ้ย ย่าชิไม่ทันคน ย่าก็หัวเราะเพราะย่าน่ะ ก็ไม่ได้รู้อะไรเลย ก็เราเป็นชาวบ้านน่ะเนาะ เราไม่รู้ทันอะไรเลย ย่าก็หัวเราะ เอ้า เขาก็ส่งสติกเกอร์ฝ่าเท้ามาให้ค่อย แต่ย่าก็คิดทางบวกนะ คิดดีไปเรื่อยๆน่ะ ย่าก็ทำช่วยเหลือ ไปไหนก็ไม่ได้แล้วน่ะ ตอนนี้ก็กลัวแล้วล่ะ กลัวนะ เอฟ ซี โอ้ย ทำไมมันท้อนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ปู่มหามุนี ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องแต่แต้น่ะ มันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัวเขา ผมไม่ยุ่ง คนเราน่ะโตแล้ว ในเมื่อป้าเขาต้องการแบบนั้น เราก็ต้องปล่อย เขาอยากได้แบบนั้นน่ะ ผมพูดตรงๆ ตรงๆนี้เลยนะ เอฟ ซี เขาก็ยังปล่อยเลย แล้วผมจะไปดึงรั้งได้ไง เอฟ ซี ลุงป้าน่ะ เขายังปล่อยมือเลยนะ ผมจะไปรั้งได้ยังไง ผมมีสิทธิ์อะไรล่ะ ผมไม่ใช่คนในครอบครัวเขา ต่อให้รักมากแค่ไหน ห่วงป้ามากแค่ไหน ผมได้แต่ดูแล ไม่ใช่ให้ใครมาเหยียบย่ำ ได้แค่เท่านั้นแหละ แต่เรื่องครอบครัวของเขาน่ะ ไม่ได้ครับ เขานอนคุยกัน แต่ผมเนี่ยยืน เข้าใจใช่ไหม พ่อแม่พี่น้องเข้าใจใช่ไหม ผมพูดตรงๆเลยนะ เอฟ ซี เป็นหมื่นเลยดีกว่าน่ะ เป็นหมื่นคนเลยนะ ที่แชทไลน์คุยกัน สนั่นหวั่นไหวในไลน์น่ะ ทุกคนเป็นปากเป็นเสียงเดียวกัน ไม่ใช่ไม่รัก ไม่ใช่ว่าไม่ห่วง แต่เรื่องครอบครัวไม่ยุ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ ปมนี้ต้องแก้เอาเอง เพราะผมน่ะเคยแก้แล้ว แล้วแก้ได้ดีด้วย แล้วจบง่ายด้วยนะ แต่บังเอิญว่าน่ะ ป้ามาขอร้อง ป้ามาไลฟ์สดขอร้องผมในฐานะ ประชาชน ผมก็ไม่ใช่ยุ่งนะ เพราะผมจะช่วยในสิ่งที่ผมช่วยได้เท่านั้น ถ้าเรื่องอื่นน่ะ ถ้าบอกอยากจะระงับเหตุ อย่างนี้นะ ผมระงับเหตุทั้งสองฝั่งได้ ถ้าผมระงับเหตุฝั่งหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งไม่ระงับ ตายเลยนะ ฟังนะ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็ต้องฟังเหตุผลของป้าด้วย ของ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี แชทเข้ามาคุยกับผม ทุกคนเลยนะ พูดมาเป็นร้อยแปดพันประโยค ความหมายของ เอฟ ซี ทุกคนพูดว่าห่วงลุงป้ามาก แต่ต้องปล่อย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ ช่วงนี้น่ะป้าก็ทำธุระนะ ตั้งแต่ช่วงมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับทนาย ป้าก็เดินเรื่องอะไรเงียบๆ ทนายทีมใหม่น่ะก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไร ถ้าเราไม่ค่อยลงคลิป ทาง YouTube จะปิดการมองเห็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นน่ะ ป้าก็จะต้องรื้อ พยายามทำคลิปขึ้นมา ช่วงนี้น่ะ ช่วงที่ป้ากำลังวุ่นวาย ทำเรื่องอะไรหลายๆอย่าง เพื่อว่าที่เราจะได้เดินต่อไป ป้าก็จะไม่ค่อยได้ทำคลิป ก็เพิ่งจะเริ่มทำจริงๆ ก็เพิ่งจะเริ่มลงเยอะหน่อยนะ เมื่อวานนี้น่ะ กับวันนี้สองวัน ก็สู้เพื่อเอาความยุติธรรมคืนมา ป้าก็ต้องสู้ในหลายๆเรื่อง แต่เรื่องหลักๆน่ะ ที่ป้าต้องสู้ก็คือ เรื่องคดีที่มันเกิดขึ้น ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปในช่วงนี้นะ ก็จะเป็นจังหวะที่จะได้ลงคลิป ก็คือเมื่อวานกับวันนี้ สัก สามถึงสี่ คลิป เริ่มลงใหม่ บางช่วงเวลาน่ะก็อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องทำ แล้วก็ไม่ได้บอกใครหลายๆคน ถ้าป้าไม่อยากเสีย เอฟ ซี ไปน่ะ ฟังปู่มุนีเตือนสติบ้าง ยังอยู่เป็นกำลังใจดูปู่บ้าง ปู่มุนีน่ะพูดดีมากวันนี้ แฟนคลับป้าเขาค่อยๆออกจากป้าลุงหลายช่องแล้วนะ เพราะป้าน่ะ ไม่จัดการน้องชายป้าจริงๆสักที ฟังแล้วเครียดแทน ด่าหยาบ คายมากๆน่ะ ป้าไม่จัดการน้อง อันนี้น่ะป้าปรึกษาทางทนายแล้ว เขาบอกว่าไม่ให้เราไปตอบโต้อะไรทั้งสิ้น ทั้งนั้น ก็ให้ลุงกับป้า อยู่อย่างนี้ ลุงกับป้าก็คุยกันตลอด ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้ มีหลายคอมเมนต์บอกว่าป้าไม่ปกป้องลูก ลุงพลว่าที่น้องๆน่ะมาว่าอะไรอย่างนี้ ทำไมถึงไม่ออกมาปกป้อง ลุงก็คุยกับป้าบอกว่า ปล่อยเขาไปก่อน ปล่อยเขาไปเลยคนประเภทนี้น่ะ เอาไม่อยู่ละ อย่าว่าแต่ลุงกับป้า พ่อแม่ยังเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นน่ะ ลุงกับป้าก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าท่านทนายบอกว่าโอเค เราดูเขาไปก่อน หรืออะไรไปก่อน ไม่ให้เราตอบโต้